ข่าวด่วนทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับขอส่งกำลังใจไปให้ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับออกมาประกาศยกเลิกคิวงาน 3 คิวงานรวดเลยทีเดียวนะครับอุ้มอิ้มขอคนละ1คอมเมนต์ครับทุกคนส่งกำลังใจไปให้ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์หรือสาวน้อย 2 กันนะครับล่าสุดทุกคนทางด้านแฟนเพจสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้ออกมาประกาศนะครับยกเลิก 3 คิวงานรวดกันเลยทีเดียวครับเนื่องจากฝนฟ้าอากาศเนี่ยไม่เป็นใจนะครับคิวงานแรกวันที่ 23 พฤษภาคม 2568 ครับอยู่ที่สนามโรงกลั่นน้ำมันนะครับ SPRC มาตาพุธอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับวันที่ 23 ยกเลิก 24 พฤษภาคม 68 ครับอยู่ที่ตลาดรวยทรัพย์นะครับหลังเคหะบางพลีโครงการ 3-4 อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับคิวงานนี้ก็ยกเลิกเช่นเดียวกันครับ 25 พฤษภาคม 68 ครับที่ตลาดกินซ่ารังสิตตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับจังหวัดปทุมธานีคิวงานนี้ก็ยกเลิกเช่นเดียวกันนะครับทางด้านสาวน้อยลำเพลินโชว์เองครับทุกคนได้ออกมาประกาศนะครับบอกว่างานยกเลิกเนื่องจากพายุเข้านั่นเองครับทุกคนอย่างที่บอกว่าในช่วงนี้หมอลำคณะไหนที่ไปแสดงที่ไหนเนี่ยทางด้านเจ้าภาพหรือว่าผู้จัดเองเนี่ยก็ต้องดูฝนฟ้าอากาศก่อนนั่นเองครับทุกคนช่วงนี้ก็กรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ออกมานะครับประกาศแจ้งเตือนในหลาย ๆ พื้นที่นะครับว่าช่วงเดือนนี้ฝนตกแทบจะทุกวันเลยทีเดียวครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็ขอส่งกำลังใจนะครับไปให้ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยกันแล้วกันนะครับอย่างที่บอกครับทุกคนว่าคิวงานเดือนนี้ของสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยหากว่า 3 คิวนี้ยกเลิกนะครับทุกคนก็น่าจะไม่มีคิวงานอีกต่อไปแล้วหรือว่ามีทุกคนคอมเมนต์มาได้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสไปดูอัปเดตคิวงานล่าสุดของสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับทุกคนตอนนี้มีเพียงแค่วันปิดฤดูกาลครับในวันที่ 31 พฤษภาคม 2568 นี้นะครับที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนั่นเองครับทุกคนแน่นอนครับปิดฤดูกาลเนี่ยที่บ้านเกิดเนาะของบอสโจยมนินทร์นั่นเองครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วนะครับวันนี้โอ้โหยกเลิกพร้อมกัน 3 คิวงานขนาดนี้ครับทุกคนเป็นกำลังใจครับให้กับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์เลยคิดว่าก็น่าจะใจแป้วพอสมควรเลยนะครับทุกคนน่าจะเป็นงานปิดวิกหรือเปล่านะทุกคนเพราะว่ามาแสดงที่กรุงเทพมหานคร 3 คิวงานนี้เลยนะครับอย่างที่บอกครับทุกคนว่าในช่วงนี้หมอลำคณะไหนไปแสดงที่ไหนเนี่ยเจ้าภาพหรือว่าผู้จัดก็ลุ้นแล้วลุ้นอีกครับทุกคนกับการไปแสดงในงานต่างๆครับอย่างที่บอกว่า ล่าสุดมีข่าวกระแสได้มีโอกาสไปวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับวันนั้นเป็นงานของมาดามรำไพครับต้องบอกว่าลุ้นทั้งวันจริงๆครับทุกคนว่าฝนฟ้าอากาศเนี่ยจะตกหรือเปล่าวันนั้นคือเปิดดูแล้วเปิดดูอีกครับทุกคนเปิดดูภูมิอากาศในสถานที่นั้นๆครับปรากฏว่าสุดท้ายแล้วก็ตกอยู่ดีแต่ว่าอาจจะตกไม่นานมากสำหรับวันนั้นครับทุกคนเพราะฉะนั้นทางด้านเจ้าภาพกับผู้จัดเนี่ยก็ต้องน้อมรับความเสี่ยงนะทุกคนในช่วงนี้ถ้าจะจัดงานอะไรต่างๆนั่นเองครับและช่วงนี้อย่างที่บอกว่าก็เป็นช่วงที่ฝนเนี่ยตกจริงๆแล้วก็พายุมาแบบบางคณะก็คือโดนพายุแบบโอ้โหถล่มนะครับแล้วก็มาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยทีเดียวครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็ทางด้าน คิวงานตรงนี้มีข่าวกระแสไม่แน่ใจนะว่าใครเป็นผู้จัดครับก็ยกเลิกพร้อมกันเลย3คิวงานด้วยกันนะครับทุกคนอ่ะต่อมาครับมาดูคิวงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันบ้างครับต้องบอกว่าสาวน้อย1กับสาวน้อย2เนาะก็เป็นผู้บริหารคนเดียวกันครับนั่นก็คือบอสโจโยมนินนั่นเองครับทุกคนซึ่งบอสโจเองตอนนี้นะครับก็ได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรได้มีการอัปเดตคิวงานอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคิวงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพ่อโจเองเนี่ยก็จะมีการโพสต์ทุกวันเลยนะครับคิวงานในช่วงนี้ก็ยังมีอยู่เรื่อยๆนะครับทุกคนวันที่ 19 นะครับทุกคนอยู่ที่วัดหนองศาลาตำบลบึงมะรูนะครับอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนั่นก็คือวันนี้นั่นเองครับทุกคนวันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงอยู่ศรีสะเกษนะครับแล้วก็พรุ่งนี้นะครับว่าง1วัน 20 พฤษภาคมนะครับแล้วก็มาต่อวันที่ 21 พฤษภาคมโรงเรียนบ้านระเวียงตำบลระเวียงอำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์นะครับจากนั้นก็ว่าง1วันเดินทางครับทุกคนเพื่อที่จะมาแสดงที่บ้านหนองโคนตำบลวังดานอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีในวันที่ 23 พฤษภาคมนะครับแล้วก็ 24 พฤษภาคมอยู่ที่บ้านถาวรตำบลถาวรอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะครับจากปราจีนบุรีไปจังหวัดบุรีรัมย์ครับทุกคนสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลังจากนั้นนะครับ 25 ถึง 28 นี่ก็คือว่างครับทุกคน 4 วันเลยจนมาถึงวันที่ 29 พฤษภาคม 68 นะครับอยู่ที่วัดนนสวรรค์ตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองครับแล้วก็ 30 พฤษภาคมครับอยู่ที่ห้างวิสโก้โฮเซลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานั่นเองตอนนี้ก็คือวิสโก้ก็คือมีการขึ้นป้ายโฆษณาทั่วเมืองโคราชเลยทีเดียวครับทุกคนก็อย่างที่บอกว่าตอนวันนี้หรือว่าตอนนี้นะครับคิวงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ยังประปรายเช่นเดียวกันนะครับในเดือนพฤษภาคมต่อไปก็จะเป็นในช่วงเดือนพฤษภามิถุนายนนะทุกคนทีเนี้ยมิถุนาเนี่ยก็จะเข้าสู่ช่วงปิดฤดูกาลแล้วของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับในวันที่ 28 มิถุนายนครับทุกคนซึ่งจัดคล้ายวันคล้ายวันเกิดของบอสโจโยมนินนั่นเองครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้ก็ยังมีงานอยู่จนถึงเดือนมิถุนายนเนาะก็ไม่รู้ว่าคิวงานเดือนมิถุนายนเนี่ยจะมีที่ไหนบ้างนะครับก็ต้องมารออัปเดตกันอีกทีนึงก็แล้วกันนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับทั้ง2วงเลยก็แล้วกันครับอย่างที่บอกว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ย3คิวงานนี้ก็น่าจะเป็น3คิวงานสุดท้ายแล้วนะทุกคนหลังจากนั้นก็จะเป็นการปิดฤดูกาลไปวันที่ 31 พฤษภาคมครับส่วนสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะปิดฤดูกาลในวันที่ 28 มิถุนายนนั่นเองครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้อย่างที่บอกว่าเข้าฤดูฝนแบบเต็มตัวแล้วนะครับก็ต้องระมัดระวังกันด้วยเนาะในการเดินทางอะไรต่างๆนั่นเองครับทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อัปเดตนะครับคิวงานล่าสุดก็โอ้โหตกใจเหมือนกันเพราะว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยเขาได้มีการลงคิวงานเอาไว้ครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาว่าจะมา on tour ที่โซนกรุงเทพมหานครใช่ไหมทุกคนก็ปรากฏว่าถูกยกเลิกคิวงานไปซะอย่างนั้น เหตุเกิดเพราะว่าพายุเข้าอาจจะมีการเขาเรียกว่าอะไรดูพยากรณ์อากาศในช่วงนี้นะครับสำหรับผู้จัดเองนะครับอย่างที่บอกว่ามันสามารถดูล่วงหน้าได้เนาะทุกคนในวันที่ 23 24 25 ในช่วงเดือนนี้เราสามารถ search ดูได้เลยนะครับว่าวันที่ 23 พฤษภาคมนี้ฝนฟ้าอากาศทางกรุงเทพมหานครเป็นยังไง หรือว่าดูทางกรมอุตุนิยมวิทยาว่าเขาออกมาแจ้งเตือนในช่วงวันไหนบ้างสำหรับการ on tour นะทุกคนเพราะฉะนั้นทางด้านผู้จัดเนี่ยก็น่าจะมีการดูนั่นแหละดูกับกรมอุตุนิยมวิทยานั่นแหละก็เลยมีการยกเลิกคิวงานของสาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นเองครับก็กลายเป็นว่า3คิวงานเลยนะครับทุกคนไม่ได้ดูกันเลยนะเพราะฉะนั้นก็ส่งกำลังใจให้ครับเพราะว่าในช่วงนี้เนาะเราก็เห็นว่าศิลปินทุกคนเนี่ยก็เหมือนกับว่า พักเหมือนกับว่าไม่ค่อยมีงานครับทุกคนในช่วงนี้เป็นช่วง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะฤดูฝนแบบเต็มตัวเนาะบางคนก็แบบว่าเดินทางไปกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ้างอย่างน้องปอมแปมอดิพรนะครับวันนั้นมีข่าวกระแสก็ไปเจอปอมแปมเหมือนกันแล้วก็บอกว่าเอ้ยน้องวันนี้ไม่มีงานหรอน้องก็บอกไม่มีงานก็เลยได้เดินทางนะครับทุกคนมาอยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงในวันนั้นนั่นเองมาถ่ายคลิปมาถ่ายคอนเทนต์เนาะก็ถือว่าเป็นวงในเครือเดียวกันนั่นเองครับผู้บริหารคนเดียวกันนะครับทุกคนก็ปีหน้าก็ต้องมารอดูอีกทีว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างซึ่งวันนี้บอสโจกับเฮียหน่อยเองเนี่ยก็มีการประชุมวางแผนกันด้วยนะครับหลังจากที่เขาไปเวิร์กพอยต์กันมาวันนี้นะครับบอสโจกับเฮียหน่อยก็มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับว่าทิศทางในอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างสำหรับฤดูกาลหน้านั่นเองนะครับแต่ที่แน่ๆได้พระเอกคนดังอย่างพระเอกวรชัยเนาะทุกคนมาอยู่ในวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆแล้วก็รอติดตามผลงานแล้วก็อัปเดตผลงานกันต่อไปนะครับสำหรับฤดูกาลหน้าว่าจะเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันครับทุกคนแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอุ้มอิ้มนะครับฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับฝากคอมเมนต์มาด้วยครับเป็นกำลังใจให้กับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ